ไปที่ยามเศ้าพี่น้องมาเลอากาศตอนเป็นะเป็นสีขึ้นนี่ครับบนเขาบนานามาชมธรรมชาติยสสามเศร้านี่ก่อนยามรีมันหลุดมันมันเฮียยังสมบ right hmm. now. Wow. ปิงทองนะแต่ย่างงี้ปลาลงอยู่ไ่หเดี๋ยวขามก่อนย้ำดิเด็มั้งถดิถือดิถือดว่าดีทางแก่อันนี้นอย้ยเป็ิตัวใหญ่ คือมันได้บาดน่ะอือโอ้ยนี่มาดิแต่มันมันสตอยอยู่พี่น้องเดี๋ยวผมมองๆเบิ่งนํากันอะไรเอ่ยตุกๆตักๆโอ้ยอย่าๆๆๆอย่าครับอย่าพี่น้องครับ Đi nhanh đi nhanh ừ, ừ, ừ. Ủa, Ủa. Ủa. À, ta, ta rồi, tỏ, tỏ rồi. mà lên, mà lên. Mì thuộc dạng, mì thuộc dạng. Mì thằng yên, mì thằng ngu, mì thằng con nhầy. Ôi, trời trời. Để bạn này, tôi đi thử qua thôi. thôi. Một tí, một tí.

từ nhanh bậc ừ. đứa nhanh và khỏi nhanh đây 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 cái đồng bờ đại vô man vô mình ni mà vô anh đi vay ngu bà mấy ngu bà năm bực đường xuống tủ ôi đi yên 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 cái đấy yên cái đấy yên cái đấy. จะเอาูออกก่อนเห็นเลยวะเอาูออกก่อนูนอ,อ,นออก,กัอนเานาะชันพันหัวชันหัวออกมาทีละนี่ก็หลักขากินปล่าเปเลยเนี่ยว้าหนี่อืม <c oughs> งูปลางูปลาตักมากินปลาเด้อแต่เด้อวุ้ยหือ Thì nó giờ chúng ta đã to nhau, khảo để xem đi này mất thước đơ, đều bị vùng đắng rồi Đang này này mất thước đơ, สีทองแล้วธรรมชา,าติสวยงามบ้านเฮานี่ยมันมีภูมี้าเด้อมีแต่ตรงเพียงจะไปจะพยายามรีตัวสุดท้ายม,ามันถุสิมาลประมาณมันเอะเบิ่งรีดตัวสุดท้ายเนาะโอ้ันสวยจะเป็นขึ้นแล้วเป็นไหม มาลุ้นน้นกันดังสุดท้ายสิมานมาือบประมาณปล่อยน้ำหน่อยปล่อยน้ำเอาห้โหต,ตายเลยป่านสีอออ้องเ้ยโอเคเป็นอันนี้บานบักสิบเอ็ดเห็นแล้วมุอเนื้อปุยเลยโอ้ย ประโขขาเลยหย่อขาดทางแยงเลยโอ้ยไายไปเลยคนขาดเลยอย้เลือดกระปูี่เนอะมันเห็ดมันย่างเลยบักซบเห็ดเกเห็ดเห็ดแล้วนี่คาหนึเ้านึงเห็ดไปเนยขาดน้อย มาซอยไอโฟนมื้อนี้จะเป็นคึดเลยบ่ได้ป่ะเฮาซอยด่งด่งสุดท้ายปรมาณมาณแต่ดงทําอิดงสุดท้ายมาเ็ดเป็นเจ้าของมาเลยน้ําหมอกก็ลงแงมื้อนี้เบิ่งมิดนะเอ อยู่คาลิปตัดวันนี้สาวเอดปีแล้วตอนไหนตัวนี้โอ้บรรยากาศเรื่องอารามณนี่น้อะบรรยากาศเรื่องอารามเลยเขาสูกแดดกำลังออกมามันสะสวยงาม

เป็นอยังเงี้ติดศพันธุ์หญ้ามันซับพี่น้องอย่าไปซับตาด้วยระวังนะเดินลูกเจ้าเขาต้องมีสตินะพวกวศพมันยาวถึงระดับมันมั่นอยู่มันเออกระมาณได้ตัวเดียวมันเลยพี่น้องเขาก็นี่แหละวิธีสาบบ้านเขา เยียวฮกินตทาท้องไห้ท้งหน้าเลยแหละเพื่อนก็มากินปลาฮะเอาเพื่นมากินมันเป็นตองสองสวิตกินแ,แ่กินแ่กรสิบเอเียนเนาะอือลองสาวไปเองเียนสบายดีสาวน้อยสบายดีเน้ สบายดีสบายดีสบายดีเล้เพิ่นอายพี่น้องอายสบายดีวๆสบายดีท่านผู้ชมวนบสดีสบายโอ้นี่เด้สสดีโอ้ใชน้อชินแค่สวัสดีสสดีรอบสวยพี่น้องเพิ่นสิไปโรงเรียนน้องคิมน้องแคลมาเร็วๆๆหูถาลูกเพิ่นได้หยังเด้ไปมื้อนี้ขาพี่น้องขาาไปนารบเ้าๆ กินแค่ไปองเฮียนอ่ะสบายดีลูกสบายดีลูกกินแค่เออไปองเฮียนเด้อพี่น้องเอ้ยบางทีพากันไปองเฮียนไปองเฮียนบรรยากัศพี่น้องเอ้ยจะได้จบคลิปไปทีนี้เด้อมานี่เนาะส่งลูกไปองเฮียนฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กองแลขาชาแนลเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้น้องคิมน้องแค่เนี่ยอ่ะสบายดีพี่น้องสบายดีลาบ๊ายบายดุบายบายเร็วเออ